สวัสดีค่ะ สุปริยาวงศ์ว่องไวนะคะ ครูที่สอนเกี่ยวกับเสื้อสูทสตรีหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการทำปลายแขนเสื้อสูทค่ะ ปลายแขนเสื้อสูทนี้ เราแบ่งเป็นสองตอนนะคะ สั้นๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะสำหรับในตอนแรกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเจาะปลายแขนค่ะ การเปิดปลายแขนให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ ทำตอนที่สองเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ซับในมาเย็บปิดปลายแขนค่ะ แล้วก็การเก็บรายละเอียดเพื่อให้งานออกมาเรียบร้อย การเช็คแขนเสื้อก่อนที่จะมีการขึ้นเสื้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมงานสำหรับแขนสูทก่อนนะคะ ครูตัดสินใจย่อส่วนเล็กๆ เพื่อให้ผู้เรียนมองเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่เราจะทำเป็นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแขนสูทตัวแรกนะคะ คือผ้าตัวนอกเราจะมีการเจาะเปิดบริเวณนี้ค่ะ เจาะเปิดบริเวณปลายแขนที่ครูเผื่อนะคะ แขนสูทตัวนี้จะถูกเผื่อเปิดปลายแขนประมาณสิบเซนนะคะ เปิดปลายแขนประมาณสิบเซน ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ จะเป็นขั้นตอนของซับใน ซับในตรงที่เปิดปลายแขนสิบเซนนี้จะไม่มีการเผื่อนะคะ ตัวแรกเขาเผื่อสี่เซน เปิดปลายแขนเนี่ยสิบเซน แล้วก็เผื่อตะเข็บเพื่อจะเย็บกลับเนี่ยสี่เซน ในขณะที่ซับในเปิดปลายแขนสิบเซนเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเผื่อปลายแขนสี่เซนนะคะ จะแยกออกเป็นสองตอนสั้นๆนะคะ ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ
การทำงานของแขนเสื้อสูทกันเลยนะคะ อันดับแรกแขนชิ้นบนก็คือแขนชิ้นใหญ่นะคะ แขนชิ้นล่างก็คือแขนชิ้นเล็กนะคะ เราจะเย็บด้านตะเข็บข้างของด้านนอกนะคะ เย็บตามรอยมาเลยนะคะ ตะเข็บแขนข้างชิ้นนอกจนมาถึงสุดปลาย การเปิดปลายแขนนะคะ หักมุมค่ะ เปิดปลายแขนไว้ตรงนี้บริเวณบริเวณปลายแขนตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เพื่อที่จะเย็บกลับ เสร็จแล้วนะคะ เราจะรีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ รีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อย แขนชิ้นเล็กนะคะ คือแขนชิ้นล่าง ตะเข็บของเขาจะถูกพับมาทางด้านแขนชิ้นใหญ่นะคะ รีดพับปลายแขนก่อนนะคะ จะสังเกตว่ามันมีรอยบิดของตะเข็บบริเวณนี้นะคะ เราจะต้องมีการบากแนวนะคะ เพื่อเปิดตะเข็บให้มันเรียบนะคะ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็รีดพับปลายแขนเขาให้เสมอกันนะคะเราจะเย็บตัดปลายแขนนะคะ แขนชิ้นบนก่อนนะคะ เย็บตัดมา ถ้าเราเย็บจากจุดบริเวณเปิดปลายแขนตรงนี้นะคะ ออกมาสามเซน ตรงบริเวณตัดตรงนี้เราก็จะวัดออกมาสามเซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เย็บตัดกลับให้เรียบร้อยค่ะเราสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กับการเปิดบริเวณ บริเวณกระโปรงนะคะ เป็นแนวผ่าป้ายได้นะคะ วิธีเดียวกัน หรือว่าแนวเปิดของกลางหลังนะคะ เสื้อกลางหลัง จะสังเกตว่าเขาจะมีรอยตัดของผ้านะคะ อยู่สองชิ้น ผ้าที่ตัดลงมาจากด้านบนนะคะ กับด้านล่างปลายแขน จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะใช้กรรไกรกรีดนะคะเพื่อทำแนวเย็บออกมาให้เป็นลักษณะของสามเหลี่ยม เมื่อเสร็จแล้วเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะข้อสำคัญว่าเวลากรีดเราจะต้องเช็คให้เรียบร้อยว่าชิ้นที่ถูกกรีดตรงนี้นะคะ คือแขนชิ้นใหญ่ เน้นนะคะว่าแขนชิ้นใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราตัดไปแล้วนะคะ เราตัดผ้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราตัดผิดด้านนะคะ ชิ้นงานจะเสียทันทีเช็คงานให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มกรีด มันจะเกิดรอยบากขึ้นนะคะ บริเวณซ้ายขวา ให้นำรอยบากตรงนี้นะคะ พุ่งเข้าหากัน แล้วก็เย็บจับกลับชิ้นงานออกดูก่อนนะคะ ว่าเราเย็บถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเราเย็บถูกต้องนะคะ กลับดูคร่าวๆก่อน ถ้าเราเย็บถูกต้องเนี่ย เขาจะไม่มีการล้างของผ้าเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะวางเช็คดู เมื่อถูกต้องเรียบร้อยนะคะเราตัดตะเข็บด้านในออก ปิดปลายออกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ตะเข็บเขารั้ง แบะตะเข็บค่ะแบะตะเข็บตรงนี้นะคะแล้วก็พลิกออกด้านนอก จะทำให้ตะเข็บด้านในบางมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้การเปิดปลายแขนแล้วนะคะการเปิดปลายแขนมีสองลักษณะก็คือการเย็บกลับกับซับในกับการเย็บปิดนะคะวิธีที่ง่ายคือการเย็บปิด ขั้นตอนนี้ครูจะแนะนำการเย็บปิดนะคะเพราะว่าถ้าในกรณีเรายังไม่มีความชำนาญในการเย็บกลับมากนะคะชิ้นงานอาจเสียหายได้ ครูแนะนำให้เย็บปิดงานไปก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะปิดซับในไปเลย เวลาเย็บปิดนะคะสังเกตดูรอยของการผ่านะคะเขาจะต้องตรงแนวกับด้านล่างนะคะบริเวณนี้นะ นะคะแนวผ่า ต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันมันจะเกิดการล้างของตะเข็บขึ้นมานะคะแล้วเราก็ต้องมาแก้ไขงานที่หลัง ล็อกตำแหน่งเขาให้ตรงก่อน เราอาจจะใช้วิธีกัดเข็มหมุดหรืออาจจะใช้วิธีล็อกโดยการเดินจักร นิดหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาเปิดเย็บนะคะเปิดตะเข็บเย็บด้านใน นะคะชิ้นงานก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าดูจากด้านนอกนะคะเขาก็จะมีรอย ของการเปิดปลายแขนแต่ไม่สามารถจะล้วงได้นะคะเพราะถูกเย็บปิดไว้แล้วนะคะจะเป็นลักษณะนี้ นะคะถ้าเราเปิด เป็นการทำหลอกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเย็บเปิดได้เลยจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะซึ่งวิธีนั้นผู้เย็บต้องมีความชำนาญพอสมควรเพราะว่าลักษณะของงานซับในกับงานตัวนอกต้องสัมพันธ์กัน ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญในการเย็บเนี่ยจะทำให้ตรงเกิดรอยย่นบริเวณนี้ค่ะและเกิดการแก้ไขงานมากขึ้นชิ้นงานตรงนี้ก็จะเกิดการยืดตัวมากขึ้นซึ่งทำให้ชิ้นงานเสียหายได้ค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราต้องเช็คความเรียบร้อยนะคะ เช็คความเรียบร้อยในที่นี้ก็คือตะเข็บ ตะเข็บตรงนี้นะคะ เราจะมีการล็อกติด นะคะ ล็อกติดให้เรียบร้อยก่อน เล็มตะเข็บให้เท่ากันให้เรียบร้อย การกำหนดแนวที่เราจะเย็บซับในนะคะ มาต่อกัน สูงจากปลายแขนนะคะ ถ้าเป็นเซน ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนนะคะ ถ้าเป็นนิ้วก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะทำแนวช็อคไว้นะคะทำแนวช็อคไว้ สำหรับการจะนำซับในมาเย็บปิดนะคะ เสร็จแล้วลองทาบดูนะคะ เช็คตำแหน่งของตะเข็บข้างซ้ายขวานะคะ ดูตำแหน่งเขานะคะให้เรียบร้อยก่อนนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เช็คตำแหน่งของหัวแขนไปด้วยนะคะ แพทเทิร์นที่เราทำมีการเชื่อมต่อของรอยเรียบร้อยหรือไม่นะคะ ถ้ายังไม่เรียบร้อยแต่งเส้นซะตอนนี้เลยนะคะ แต่งอาจจะแต่งให้กลมกลืนกัน เพราะเมื่อเวลาเราเย็บกลับกับซับในแล้วนะคะ บางทีเราอาจจะลืมจุดตรงนี้ได้ เสร็จแล้วก็จะมีการเดิน เส้นกระตุกหัวแขนนะคะ บริเวณส่วนแขนชิ้นบน สูงจากรอย ลูกกลิ้งนะคะ หรือรอยที่เราทำตำแหน่งไว้นะคะ รอยชอล์กสีเนี่ย สูงขึ้นไปประมาณสองมิลนะคะ เป็นเส้นแรก เส้นที่สองสูงขึ้นไปประมาณครึ่งเซนนะคะ เป็นเส้นที่สอง เป็นแนวสำหรับการกระตุกแขนสูทโดยเฉพาะค่ะ ใช้ใช้สองเอ่อใช้แค่สองเส้นนะคะ ประมาณนี้ นะคะ ระยะห่าง แล้วก็จะเดินเฉพาะแขนชิ้นบนค่ะ นะคะ ปล่อยฝีเข็มห่างพอประมาณนะคะ พอประมาณในที่นี้คือผ้าแต่แต่ลักษณะของแต่ละบุคคลเนี่ยใช้ผ้าไม่เหมือนกันนะคะครูกำหนดความถี่ไม่ได้ แต่เมื่อเรารูดแล้วจะต้องไม่เป็นจีนะคะ หรือว่าไม่ย่นจนขนาดรูดไม่ได้นะคะ ถ้าถี่มากก็จะรูดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดห่างมากก็จะเกิดจีบขึ้นมานะคะ ดูความเหมาะสมให้เรียบร้อย แล้วเราก็เดิน ตำแหน่งของหัวแขนไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ แบบนี้ บางคนเดินไม่ตรงนะคะครูย้ำว่างานสูทมันเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบร้อย คำว่าคำว่าครึ่งเซนก็คือต้องครึ่งเซนเลยนะคะ จะเห็นเป็นลักษณะที่เขาตีคู่กันมาเนี่ยค่ะ พอเวลาเรากระลูดกระตุกนะคะ หัวแขนก็จะกลมเสมอกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเย็บเขาเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะคะ มันก็จะเกิดรอยหักมุมได้นะคะ อันนี้เป็นการเก็บรายละเอียดของหัวแขนนะคะ แล้วก็มีผลว่าถ้าในกรณีเราใช้ผ้าที่เป็นลักษณะเนื้อผสมขนสัตว์นะคะ เหมือนผ้าวูลทั่วไปเนี่ย การกระตุกหัวแขนจะสวยกว่าการที่เราใช้ผ้าผสมนะคะ
เราจบขั้นตอนที่หนึ่งนะคะในการทำแขนเสื้อสูทชิ้นนอกนะคะ ขั้นตอนของการเย็บปลายแขนเสื้อสูทชิ้นนอกนะคะ ได้เรียบร้อยลงไป แต่ว่าขั้นตอนของแขนยังไม่จบแค่นี้นะคะยังมีการเย็บขั้นตอนอีกตอนที่สองนะคะ เป็นการนำซับในมาประกอบค่ะโปรดติดตามต่อไปนะคะ